สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ไอเดียเงินล้าน ช่องที่เล่าเรื่องหาเงินแบบภาษาคนพูด เข้าใจง่ายทำตามได้จริง วันนี้เป็น episode แรกของเรา หัวข้อคือทำไมเรายังไม่รวย เลิกโทษดวงแล้วเริ่มลงมือวันนี้ ก่อนเริ่มผมมีคำถามเดียวสั้นๆ ให้คุณคิดตามนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เราตื่นมาโดยไม่มีข้อจำกัด เรื่องดวง เรื่องเส้น เรื่องต้นทุน คุณจะเริ่มทำอะไรชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ตัวเองเข้าใกล้เงินล้านขึ้นอีกหนึ่งก้าวคำตอบของคุณคือจุดเริ่มต้นของตอนนี้เลยครับ หลายปีมา ผมเองก็เคยเชื่อว่าคนรวยเพราะโชคดี แต่วันหนึ่งผมโดนเตือนสติว่า ดวงอาจช่วย แต่ตารางงานต่างหากที่กำหนดชีวิต ตั้งแต่นั้นผมเปลี่ยนจากการอิจฉาคนอื่นมาเป็นเช็คตัวเองว่า วันนี้ฉันทำอะไรไปแล้วหนึ่งอย่างที่พรุ่งนี้ฉันจะขอบคุณตัวเองได้ นั่นคือจุดที่รายได้ก้อนแรกเริ่มเกิดขึ้นจริง ๆ episode นี้ผมจะชวนคุณปลดล็อก 3 อย่าง 1. รู้จัก 5 ตัวล็อกที่ทำให้เรายังไม่รวย 2. กรอบคิดใหม่ 3 ข้อที่ใช้ได้ทันที และ 3. แผน 30 วันจากศูนย์สู่เงินก้อนแรก ฟังจบ คุณจะมีการบ้านง่ายๆ ที่เริ่มได้เลยวันนี้ เริ่มที่ 5 ตัวล็อกกันก่อนนะครับ ตัวล็อกที่ 1 เรารอความพร้อมเกินไป เรามักคิดว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มเมื่อเก่งกว่านี้ มีอุปกรณ์ดีกว่านี้ หรือมีเวลาว่างกว่านี้ ความจริงคือคุณจะไม่พร้อม 100%หรอกครับ เริ่มตอนพร้อมสัก 70%แล้วปล่อยให้การลงมือพาเราไปถึงอีก 30 ที่เหลือ ตัวล็อกที่ 2 ทำทุกอย่างคนเดียว เราพยายามคิด ค้น ทำ ขายบริการตอบลูกค้าอยู่คนเดียวทั้งหมด แล้วก็เหนื่อยและเลือกกลางคัน วิธีที่ฉลาดกว่าคือ เลือกจุดที่เราเก่งจริง แล้วใช้แพลตฟอร์มหรือคนช่วยในจุดที่เราไม่ถนัด เช่น จ้างฟรีแลนซ์ทำภาพ ใช้เครื่องมือ AI ช่วยเขียน ช่วยตัดต่อ เพื่อให้เรามีเวลาไปขายและพัฒนาสินค้า ตัวล็อกที่ 3 เสพมากกว่าทำ เราดูคลิป อ่านโพสต์ เข้าเรียนออนไลน์เต็มไปหมด แต่ไม่ได้นำไปลงมือจริง ลองตั้งกฎส่วนตัวง่ายๆ วันนี้เสพความรู้ 10 นาที ต้องลงมือ 20 นาทีเสมอ ต่อให้เล็กน้อยแค่ไหนก็ถือว่าชนะ ตัวล็อกที่ 4 ไม่วัดผล เราบอกว่าขายไม่ได้ แต่ไม่เคยนับเลยว่ามีคนเห็นโพสต์กี่คน inbox มากี่ครั้ง อัตราปิดการขายเท่าไหร่ หากเราไม่วัดเราจะปรับอะไรไม่ได้เลย เริ่มด้วยสมุดหนึ่งเล่ม หรือไฟล์ง่ายๆ บันทึกรายรับรายจ่ายกำไรขั้นต้น และตัวเลขสำคัญสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ตัวล็อกที่ 5 กลัวขาย หลายคนรู้สึกว่าการขายคือการรบกวนคนอื่น เลยพูดอ้อมๆ จนลูกค้าไม่เข้าใจว่าของเราช่วยอะไร จำไว้ครับ การขายคือการเสนอทางออกให้ปัญหา ถ้าของคุณดีจริงและช่วยเขาได้ การบอกเขาตรงๆ คือการบริการไม่ใช่การยัดเยียด โอเค เรารู้ตัวล็อกแล้ว ต่อไปคือกรอบคิดใหม่ 3 ข้อเพื่อปลดล็อกทันที ข้อแรก คิดแบบนักทดสอบไม่ใช่นักฝัน แทนที่จะถามว่าไอเดียนี้จะ work ไหม ให้ถามว่าจะทดสอบยังไงภายใน 7 วัน ตั้งเกณฑ์ชัดๆ เช่น โพสต์รีวิว 1 ชิ้น ถ้ามีคนทัก 10 คน แปลว่าไปต่อ ถ้าน้อยกว่านั้นแปลว่าต้องปรับหัวข้อหรือภาพปก อย่าเดาให้ทดสอบ ข้อที่ 2 เวลาสำคัญกว่าเงิน เลือกใช้เวลาลงกับงานที่ทบต้นได้ คือทำครั้งเดียวแต่ขายหรือสร้างผลซ้ำได้หลายครั้ง เช่น คอนเทนต์ดีๆ ไฟล์เทมเพลต digital product ระบบตอบแชทอัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้สร้างวันนี้แต่ช่วยเราบ่อยครั้งในอนาคต ข้อที่ 3 ทำให้เล็กชนะให้เร็ว เป้าเงินล้านใหญ่เกินไปสำหรับสัปดาห์แรก ย่อยให้เล็กลงเป็นเงินก้อนแรก 1,000 ถึง 5,000 บาทก่อน ชัยชนะเล็กๆ จะให้กำลังใจและข้อมูลจริงว่าอะไรควรขยายอะไรควรหยุด ถัดไปคือแผน 30 วันแบบทำได้จริงจากศูนย์สู่เงินก้อนแรก ผมแบ่งเป็น 4 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่ 1 สำรวจ เลือก และตั้งร้าน วันที่ 1-2 เลือกปัญหาที่คุณแก้ได้ หรือสินค้าที่คุณใช้จริงและเชื่อมั่น ตัวอย่างสายดิจิทัล เช่น อีบุ๊กสั้นๆ ไฟล์เทมเพลต โครงงาน checklist preset แต่งภาพ ตัวอย่างสายจับต้องได้ เช่น ของใช้บนโต๊ะทำงาน ของใช้ในบ้าน ของใช้เด็ก สินค้าเฉพาะกลุ่มที่คุณรู้จริง วันที่ 3-4 ทดลองคอนเทนต์ 3 แบบ แบบแรก รีวิวซื่อตรง 1 นาที บอกทั้งข้อดีและข้อควรระวัง แบบที่ 2 How to แก้ปัญหา เช่น ใช้ของชิ้นนี้แล้วประหยัดเวลายังไง แบบที่ 3 ภาพก่อนหลังใช้เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ชัดๆ วันที่ 5 ตั้งหน้าโปรไฟล์หรือเพจให้เรียบง่าย ภาพชัด ข้อความสั้น บอกให้รู้ว่าคุณช่วยเรื่องอะไร วันที่ 6-7 โพสต์คอนเทนต์ 3 ชิ้นแรก และปักหมุดโพสต์ขาย 1 โพสต์พร้อมทางติดต่อ สัปดาห์ที่ 2 วัดผล ปรับ และเพิ่มทางเข้า วันที่ 8 ถึง 14 เก็บตัวเลขยอดวิว ความคิดเห็น Inbox ยอดขาย ลองปรับหัวข้อให้ตรงปัญหามากขึ้น เช่น จากแก้ปวดหลังเป็นทำงานหน้าคอม 10 ชั่วโมง แก้ปวดหลังใน 5 นาที เพิ่มประตูทางเข้าอีกหนึ่งช่อง ถ้าทำ TikTok อยู่แล้ว ลองลง YouTube Shorts หรือ Facebook Reels ด้วย ตั้งข้อเสนอเล็กๆ เพื่อเร่งการตัดสินใจ เช่น ส่วนลดเปิดร้าน ของแถมไฟล์ ตัวอย่างใช้จริง หรือส่งฟรีภายใน 24 ชั่วโมง สัปดาห์ที่ 3 ทำข้อเสนอให้เด่น วันที่ 15 ถึง 21 รวมของเป็นแพ็กเกจ เช่น เทมเพลตพร้อมวิดีโอสอน และกลุ่มถามตอบ 7 วัน ใส่หลักฐานสังคม รีวิวจากลูกค้าจริงสัก 3-5 ราย ทำทางซื้อให้เร็วที่สุด ลิงก์เดียวจบ แบบฟอร์มสั้นมาก หรือข้อความอัตโนมัติที่กดแล้วสั่งได้ทันที ลองไลฟ์สั้นหรือพอดแคสต์ 5 นาที อธิบายชัดๆว่า สินค้าช่วยแก้ปัญหาอะไร ปิดท้ายด้วยข้อเสนอพิเศษช่วงเวลา สัปดาห์ที่ 4 ขยาย วางระบบและทบทวน วันที่ 22 ถึง 30 จ้างช่วยบางงานที่กินเวลามาก เช่น ทำรูป ตัดต่อ ตอบแชทเบื้องต้น เพื่อให้คุณเอาเวลาไปพัฒนาสินค้าและขาย สร้างคำถามพบบ่อยและข้อความตอบสั้นๆ เพื่อลดเวลาต่อหนึ่งลูกค้า สรุปผล 30 วันยอดดูยอดถักยอดขายชิ้นไหนคนชอบที่สุด จากนั้นวางแผนรอบใหม่ เพิ่มสินค้าหรือทำ bundle ที่มีมูลค่าสูงขึ้นเล็กน้อย ฟังดูเยอะไหมครับ ไม่ต้องทำพร้อมกันทั้งหมด เลือกเริ่มอย่างละหนึ่งก็พอ สำคัญที่สุดคือการเริ่ม และสำคัญเท่ากันคือการวัดเพื่อปรับ งั้นผมสรุปให้จำง่ายๆอีกครั้งนะครับ สิ่งที่ทำให้เรายังไม่รวยมี 5 ข้อ 1. รอความพร้อม 2. ทำทุกอย่างคนเดียว 3. เสร็จมากกว่าทำ 4. ไม่วัดผล และ 5. กลัวขาย วิธีปลดล็อกคือกรอบคิดใหม่ 3 ข้อ 1. คิดแบบนักทดสอบภายใน 7 วัน 2. ใช้เวลากับงานที่ทบต้นได้ และ 3. ทำให้เล็กชนะให้เร็ว แล้วลงมือด้วยแผน 30 วันที่ผมให้ไป ถึงเวลาการบ้านของวันนี้ครับ 1. เขียนปัญหา 3 ข้อที่คุณแก้ให้คนอื่นได้จริง เช่น จัดระเบียบบ้าน ออกแบบโปสเตอร์ ทำไฟล์บัญชี หรือเลือกสินค้าที่คุณใช้แล้วชอบ 2. เลือกมา 1 ข้อ แล้วทำคอนเทนต์สั้น 1 ชิ้นภายในวันนี้ จะเป็นโพสต์ รูปหรือวิดีโอ 1 นาทีก็ได้ บอกปัญหา วิธีแก้และชวนผู้ฟังลอง 3. ใส่ประโยคปิดขายง่าย ๆ ว่า ถ้าอยากได้ไฟล์ตัวอย่าง คอมเมนต์คำว่า เริ่ม หรือทักมาคำว่า ทดลอง ให้เขารู้ว่าควรทำอะไรต่อ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า เงินล้านไม่ใช่ชุดตัวเลขลอยๆ แต่มันคือผลรวมของการตัดสินใจเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน วันนี้คุณตัดสินใจเริ่มหรือยัง เริ่มเล็กให้ชนะหนึ่งอย่าง แล้วพรุ่งนี้ค่อยขยาย เวลาจะพิสูจน์ว่าคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าบทนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและส่งต่อให้เพื่อนที่กำลังเริ่มหาเงินเหมือนกัน episode หน้าเราจะคุยกันเรื่อง เงินล้านเริ่มจาก 100 บาท สูตรทบต้นสำหรับมือใหม่ ฟังจบคุณจะรู้เลยว่าต้องเริ่มยังไงใน 7 วัน เจอกันตอนหน้าครับ